สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สิบค่ะสระเอา นะคะ ก่อนที่เราเรียนรู้สระเอานะคะ ครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ ชื่อเรื่องว่าหมากับเงา ในการฟังครั้งนี้นะคะ ใครมีความสามารถในการอ่านนะคะ พอจะอยากลองอ่านดูนะคะ พออ่านได้อยากลองอ่านดู อ่านตามครูได้เลยค่ะ ใครนะคะที่ยังอ่านเองไม่ได้ก็ค่อยๆสะกดฝึกๆไปนะคะ โดยวิธีการอ่านตามครูเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะอ่านคำได้เองนะคะ อ่านเสร็จนะคะ เรื่องหมากับเงาเนี่ยฟังเสร็จอ่านเสร็จก็อย่าลืมนะคะ เราต้องตั้งใจฟังเพื่อจะตอบคำถามด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังและลองอ่านตามครูกันดูนะคะ ชื่อเรื่องนะคะ นิทานเรื่อง หมากับเงา นิทานเรื่อง หมากับเงา หมาตัวหนึ่ง ไปขโมยเนื้อมาจากตลาด ขณะที่วิ่งข้าม สะพาน มันชะโงกหน้ามองไปในน้ำ เห็นเงาของตัวเอง มันนึกว่าเป็นสุนัขตัวหนึ่ง ที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าของมัน มันจึงเห่าเพื่อที่จะแย่งเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่าจากสุนัขตัวนั้น เนื้อในปากของมันจึงหล่นลงไปในน้ำ เงาในน้ำก็หายไป มันไม่ได้กินเนื้อที่คาบมา และมันไม่ได้กินเนื้อชิ้นใหญ่ ที่มันคิดว่าสุนัข อีกตัวคาบอยู่ด้วย อีกครั้งนะคะ ลองอ่านตามกันดูนะคะ หมาตัวหนึ่ง ไปขโมยเนื้อจากมาจากตลาด ขณะที่วิ่งข้าม สะพาน มันชะโงก หน้ามองไปในน้ำ เห็นเงาของตัวเอง มันนึกว่าเป็นสุนัขตัวหนึ่ง ที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าของมัน มันจึงเห่า เพื่อที่จะแย่งเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่าจากสุนัขตัวนั้น เนื้อในปากของมัน จึงหล่นลงไปในน้ำ เงาในน้ำก็หายไป มันไม่ได้กินเนื้อที่คาบมา และมันไม่ได้กินเนื้อชิ้นใหญ่ที่มันคิดว่าสุนัขอีกตัวคาบอยู่ด้วย เอานะคะ เรื่องนี้ก็อาจจะใครหลายๆคนอาจจะเคยฟังแล้วนะคะ หมาหรือสุนัขก็ชนิดเดียวกันนะ หอมออาหมานะคะ กับสออุสุนออะของนะความหมายเดียวกันนะลูกหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันไปขโมยเนื้อจากไหนคะ จากตลาดลูกตอลออาดอตลาด แล้วมันก็วิ่งข้ามสะพานไปลูก ใต้สะพานนั้นนะมันเป็นแม่น้ำเป็นคลองลูกเป็นคลอง มันก็ชะโงกหน้าไปดูในน้ำในคลอง มันก็เห็นเงาลูกงอเอาเงา เห็นเงาของใครของตัวเองต่ออัวตัวอเองอเองของตัวเอง มันเห็นเงาเนี่ย มันก็นึกว่าทำไม เป็นหมาหรือสุนัขอีกตัวหนึ่ง ที่เวลาดูในเงาเนี่ย เนื้อที่คาบอยู่ชิ้นมันใหญ่กว่าของมันอีก เนื้อเนี่ยชิ้นใหญ่ของมันอีก เพราะมันเป็นเงาในลูกเงาในน้ำบางครั้งมันจะขยายใหญ่กว่าของจริง มันก็เลยเห่าลูก เห่าเห่าเห่าอ้าปาก เวลาเห่าก็ต้องอ้าปากใช่ไหม เห่าเสร็จแล้วอ้าปากเห่าเนี่ย ทำให้เนื้อในทำไมคะ เห่าเพื่อจะแย่งชิ้นเนื้อจากสุนัขตัวนั้นน่ะ เนื้อในปากมันก็ทำไมหล่นลูกหล่นลงไปใน นออำนำนำไม่โทน้ำหล่นลงไปในน้ำนะคะ เวลาเนื้อมันหล่นไปในน้ำปึ๊กเงามันก็หายไป เงาในน้ำเงาของมันเองหายไป มันก็เลยอดกินเนื้อที่คาบมาด้วย และมันก็ไม่ได้ชิ้นกินชิ้นเนื้อใหญ่ที่มันคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวคาบมาด้วย มันอดกินหมดเลยลูก อ่ะจากนิทานเรื่องนี้นะคะ หนูคิดว่าหมากับเงาให้ข้อคิดอะไร อย่าโลภใช่ไหม อย่าโลภ อย่า อย่าโลภมากนะคะ โลภมากเนี่ย ต้องอยากจะได้แต่ไม่เพียงไม่พอสักทีนึง ไปขโมยมาได้ชิ้นหนึ่งแล้วยังจะเอาชิ้นใหญ่กว่าอีกนะคะ ทำไงคะ สุดแล้ว สุดท้ายแล้วโลภมากลาภหายนะคะ ความโลภก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ สิ่งที่ได้มาก็ไม่เหลือเลยนะลูกนะ ก็เป็นเรื่องสอนใจเรานะคะ จากความโง่เง่า นะคะ ของหมาตัวเนี้ย นะคะ ไม่ไต่ตรองให้ดีอะว่าเนี่ยมันคือใครเงาอะเงาก็คือตัวของหมาเองนั่นเองนะคะ ก็เลยอดเลยนะคะ โลภมากไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยลูก ไม่เหลืออะไรเลย อ่ะทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสระเอากันลูกจากคำว่าเงาเมื่อสักครู่เนาะสระเอาหน้าตาเป็นนี้ค่ะ มีสระเอกับสระอาเห็นไหมคะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะอ่ะนักเรียนลองอ่านเสียงเอาพร้อมๆกันเอา เอา เอา เสียงมันจะทอดยาวไม่ได้นะลูกเสียงมันจะต้องปิดนะคะ สั้นๆ เอา เสียงมันก็จะเหมือนสระอะกับมีวอแหวนสะกดค่ะ นะคะ ออกเสียงเหมือนมีสระอะเหมือนกออาวอกาวนะคะ แต่เสียงมันจะสั้นกว่า เกาอย่างเงี้ยนะคะเอานะคะเวลาเขียนก็มีสระเอนะคะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นแล้วก็มีสระอาตามหลังนะคะ คำสระเอาไม่มีตัวสะกดลูกไม่มีตัวสะกดเลยมี a ข้างหน้ามี r ตามหลังนะคะต้องเขียนให้ครบแบบนี้กเอาเกานะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ a r รวมกันเป็นเอา วิธีการเขียนลูก เขียนแบบนี้ เขียนสระเอได้นะคะเขียนสระอาได้ก็เขียนสระเอาได้ไม่ได้ยากเพียงแต่นักเรียนต้องเขียนให้ครบต้องมี a นำหน้านะคะตรงกลางนี้ไว้สำหรับใส่พยัญชนะต้นซึ่งพยัญชนะต้นอาจจะมีหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้และปิดท้ายด้วยสระอาค่ะต้องมีสระอาด้วยนะ a r มาพร้อมกันเรียกว่าสระเอาถ้านักเรียนนักเรียนลืมเขียนตัวใดตัวหนึ่งไปสระมันก็จะเปลี่ยนไปนะลูกนะต้องเขียนให้ครบทั้งสระเอสระอาถึงจะเป็นสระเอาค่ะลูก เอาการอ่านสะกดคำนะคะก็ขอเสนอเป็นพื้นฐานอย่างนี้ คำแรกค่ะเกา กอเอาเกา กอเอาเกาก็เกิดเป็นตอเต่าค่ะตอเอาเตา ตอเอาเตา ถ้าเกิดมีรูปของวรรณยุกต์ค่ะกอเอาเกาเกาไม่เอกเก่า กอเอาเกาเกาไม่เอกเก่านะคะ อ่ะอีกสักคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะลอเอาเราเราไม่โทเราลอเอาเราเราไม่โทเรา สระเอานะคะอย่างที่ครูบอกค่ะไม่มีตัวสะกดแต่พยัญชนะต้นบางครั้งก็มีสองตัวค่ะเช่นคำนี้ ขอลอเอาเขาเวลาพยัญชนะต้นที่เป็นคำควบกล้ำแบบนี้นะคะกระดกลิ้นนิดนึงออกเสียงทั้งสองตัวเลยนะคะออกทั้งเสียงขอไข่แล้วก็ลอลิงขอลอเอาเขา ขอลอเอาเขา แต่ก็เกิดเป็นหอหีบอย่างนี้นะคะออกเสียงลอลิงแต่เสียงเพี้ยนสูงขึ้นนะคะเช่น หอลอเอาเหลาเหลาไม่เอกเหล่า หอลอเอาเหลา เหลาไม่เอกเหล่า นะคะอีกทีหนึ่งหอลอเอาเหลาเหลาไม่เอกเหล่า เดี๋ยวไปอ่านคำสระเอานะคะจากแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะที่หน่วยการเรียนรู้สระเอาได้เลย อ่ะเปิดแล้วอ่านตามครูค่ะเราขออ่านครั้งแรกขออ่านแบบสะกดคำนะคะคำสระเอาไม่ยากเพราะไม่มีตัวสะกดเลยลูก เรารอเอาเรา เกา กอเอาเกา เดาดอเอาเดา เท่า ทอเอาเท่า เบา บอเอาเบา เถา ผอเอาเผา เมา มอเอาเมา เหา หอเอาเหา เอา อเอา เอา เก่า กอเอาเกา เกาไม้เอกเก่า เข้า ขอเอาเขา เขาไม้โทเข้า เจ้า จอเอาเจ้า เจ้าไม้โทเจ้า เท่า ทอเอาเทา เทาไม้เอกเท่า เน่า นอเอาเนา เนาไม้เอกเน่า เช้า ชอเอาเชา เชาไม้โทเช้า เฝ้า ฝอเอาเฝา เฝาไม้โทเฝ้า เล่า ลอเอาเรา เราไม้เอกเล่า เหลา หอลอเอาเหลา เปล่า ปอลอเอาเปล่า เปล่าไม้เอกเปล่า เศร้า สอรอเอาเสา เสาไม้โทเศร้า สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา เป่าปี ปอเอาเป่า เป่าไม้เอกเป่า ปออีปี ปีไม้เอกปี เป่า ปี ค่าเช่า คออาคา คาไม้เอกค่า ชอเอาเชา เชาไม้เอกเช่า ค่าเช่า คออาคา คาไม้เอกค่า ชอเอาเชา เชาไม้เอกเช่า ค่าเช่า เข้าใจ ขอเอาเขา เขาไม้โทเข้า จอไอใจ เข้าใจ ขอเอาเขา เขาไม้เอกเข้า จอไอใจ เข้าใจ บ้านเช่าสีเทา บออานอบาน บานไม้โทบ้าน ชอเอาเชา เชาไม้เอกเช่า สออีสี ทอเอาเทา บ้านเช่าสีเทา เราเล่าเรื่องเหา รอเอาเรา รอเอาเรา เราไม้เอกเล่า รอเอืองอเรือง เรืองไม้เอกเรื่อง หอเอาเหา เราเล่าเรื่องเหา เขาเอาเต่ามา ขอเอาเขา อเอาเอา ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า มออามา เขาเอาเต่ามา ขออ่านเป็นคำนะคะ ทีนี้เราจะมาอ่านเป็นคำซึ่งไม่ยากเลยสระเอานะคะ เรา เกา เดา เทา เบา เผา เมา เหา เอา เก่า เข้า เจ้า เท่า เน่า เช้า เฝ้า เล่า เหลา เปล่า เศร้า สีเทา เป่าปี่ ค่าเช่า เข้าใจ บ้านเช่าสีเทา เราเล่าเรื่องเหา เขาเอาเต่ามา อีกรอบนะคะ เรา เกา เดา เทา เบา เผา เมา เหา เอา เก่า เข้า เจ้า เท่า เน่า เช้า เฝ้า เล่า เหลา เปล่า เศร้า สีเทา เป่าปี่ ค่าเช่า เข้าใจ บ้านเช่าสีเทา เราเล่าเรื่องเหา เขาเอาเต่ามา ค่ะนักเรียนอ่านซ้ำๆด้วยตัวเองหลายๆครั้งนะคะ จะได้คล่องนะคะ มาดูคำที่เป็นประโยคเพิ่มเติมนะคะ ที่ครูอยากจะนำเสนอฝึกอ่านประโยคและตอบคำถามจากประโยคด้วยค่ะ ประโยคแรกนะคะ ฉันซื้อรองเท้าคู่ใหม่ อ่านอีกครั้งค่ะ ฉันซื้อรองเท้าคู่ใหม่ ฉันซื้ออะไรคะ คำถามฉันซื้ออะไร ถ้าเกิดถามอย่างนี้นักเรียนก็ต้องตอบว่าซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะคะ ประโยคมันจะต้องบอกว่าใครทำอะไรเวลาเขาถามนะคะ นักเรียนก็จะต้องตอบได้ว่าใครทำอะไรเช่นกัน ใครซื้อรองเท้าก็ถามว่าใครซื้อรองเท้านักเรียนต้องว่าฉันใช่ไหมในประโยคบอกว่าฉัน อ่ะประโยคที่สองค่ะ ภูเขาลูกนั้นอยู่ไกลมาก ภูเขาลูกนั้นอยู่ไกลมาก จากประโยคแสดงว่าภูเขานี้อยู่เป็นยังไงคะอยู่ไกลนะคะอยู่ไกลมาก ต่อไปค่ะ หมากำลังเห่า หมา กำลังเห่า ถ้าเกิดเขาถามว่าสัตว์ชนิดใดเห่า หนูก็ต้องตอบว่าหมานะคะ ต่อไปค่ะประโยคที่สี่บ้านฉันมีเล้าไก่ บ้านฉันมีเล้าไก่เขาก็อาจจะถามว่าที่บ้านของฉันมีอะไร มีเล้าไก่หรือจะถามว่าที่บ้านของฉัน ในประโยคนี้เลี้ยงสัตว์ชนิดใด ที่บ้านของฉันเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ต้องตอบว่าเลี้ยงใครเลี้ยงอะไรคะเลี้ยงไก่เพราะมันมีเล้าไก่นะคะ มาดูประโยคเพิ่มเติมค่ะ เต่ามีสี่ขา เต่ามีสี่ขา ขี้เถ้าอยู่ในเตาไฟ ขี้เถ้าอยู่ในเตาไฟ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะคะก็เป็นประโยคเหมือนกัน มาถึงแบบฝึกหัดค่ะลูกแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันนะลูกนะ หน้าเก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ดนะคะหน้าเก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ข้อสองนะคะก็หน้าเก้าสิบเนี่ยก็จะให้นักเรียนเติมคำสระเอาเติมสระเอานะคะเติมสระเอาในคำและฝึกอ่านคำกันค่ะเรามาเติมกันก่อน เติมไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกัน อ่า ภูเลยคะจากรูปภาพภูเขาพออุภูขอเขาภูเขาคำต่อไปค่ะ ต่อเอาเตาฟอไอไฟอ่านว่า เตาไฟค่ะต่อไปค่ะ ต่อเอาเตาเตาไม่เอก เต่านออา นา เต่านาเห็นไหมคะคำสระเอาจะไม่ค่อยมีตัวสะกดนะคะอ่านง่ายมาก งอเอาเงา มอไอไม้ไม้ไม่โท ไม้ เงาไม้นะคะ รอองอรองนะคะงองูเป็นตัวสะกดรอองอรองทอเอาเทาเทาไม่โทเท้า รองเท้านะคะคำสุดท้ายค่ะรอเอาเราเราไม่โทเล้ากอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ เล้าไก่นั่นเองภูเขา เตาไฟ เตานา เงาไม้รองเท้า เล้าไก่อ่ะมาดูข้อสามค่ะข้อสามนี้ก็ไม่ยากให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนักเรียนเคยทำหลายครั้งนะคะมันมีสระเอากับรูปวรรณยุกต์มาให้นะคะแล้วก็มีรูปภาพอยู่ตรงกลางเนี่ย เป็นแทนตัวพยัญชนะนะคะอ่ะอันแรกนะมันเป็นรูปอะไรรูปผึ้งนักเรียนก็ต้องเขียนผอผึ้งแทนนะคะแบบนี้ พอเอาเผามีไม่รูปวรรณยุกต์ด้วยไม่เอกพอเอาเผาเผาไม่เอกเผาค่ะอ่าต่อไปค่ะมีวอแหวนใช่ไหมเราก็เขียนสระเอก่อนสระเอามีสระเอข้างหน้าแล้วก็รูปแหวนก็ แทนด้วยวอแหวนลูกอย่าลืมสระอานะคะสระเอาต้องมีทั้งสระเอสระอามีรูปวรรณยุกต์เป็นไม้โทด้วยวอเอาเวาเวาไม่โท เว้าวอเอาเวาเวาไม่โทเว้านะคะ ต่อไปค่ะก็มีสระเอข้างหน้านะคะ มีรูปคนแก่คนแก่คือทออะไรคะทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่ามีไม้เอกข้างบนด้วยค่ะทอเอาเทาอ่านนะคะทอเอาเทาเทาไม่เอกเท่า ทอเอาเทาเทาไม่เอกเท่านะคะรูปต่อไปอ้าวมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วค่ะมีสระเอข้างหน้ามีรูปแรกอะไร หอหีบ แล้วก็มีลอลิงด้วยใช่ไหมมีรูปลิง บนลอลิงมีไม้เอกอยู่นะคะอย่าลืมใส่นะ อ้าวคำนี้อ่านว่าสะกดค่ะหอลอเอาเหลาเหลาไม่เอก เหล่า หอลอเอาเหลาเหลาไม่เอกเหล่า ต่อไปค่ะ สระเอข้างหน้า คอควายลอลิง นะคะมีรูปควายกับรูปลิงก็เขียนคู่กันเลยเขาเรียกคำอักษรพยัญชนะต้นสองตัวนะคะคำควบกัน มีไม้โทบนลอลิงด้วยนะอย่าลืมคอเวลาอ่านนะคะออกเสียงสองตัวเลยคอลอเอาเคลาเคลาไม่โทเคลา คอลอเอา เคลาเคลาไม่โทเคลานะคะทั้งคอควายลอลิงกระดกลิ้นค่ะคอลอเอาเคลาเคลาไม่โทเคลา ต่อไปค่ะสระเอ รูปอะไรคะไก่ก็กอไก่ รูปลิงก็ลอลิงค่ะ ใส่สระอาก่อนก็ได้แล้วก็อย่าลืมว่าข้างบนลอลิงนั้นมีไม้โทอยู่ เกล้านะคะกลอเอาเกลาเกลาไม้โทเกล้า กลอเอาเกลาเกลาไม้โทเกล้านะคะก็จะได้คำว่าเผ่า เว้าเท่า เหล่า เคล้า เกล้านะคะ ส่วนรูปนี้นะคะหน้าเก้าสิบเอ็ดและรูปแตกนิดหน่อยนะครูถ่ายมาแล้วครูขยายเยอะนิดไปนิดนึงข้อสี่เขาบอกให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพและฝึกอ่าน ให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพและฝึกอ่านค่ะดูดีๆนะรูปแรกรูปคนก็จริงแต่เขาชี้ไปที่อะไรคะอวัยวะร่างกายเราตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ เข่าใช่ไหมเข่าหรือหัวเข่า นักเรียนจะได้เขียนคำเก่งๆหัว หัวเข่า จะได้หัดเขียนสระอัวทบทวนสระอัวด้วยนะหัวหออัวหัวขอเอาเขาเขาไม่เอกเข่าลูก รูปต่อไปนะคะเป็นทั้งขาเลยแต่เขาชี้ไปที่อะไรคะ บริเวณนี้เรียกว่าอะไรคะ เท้านะคะเท้าทอเอา เท้า เท้าไม่โท เท้านะคะ ต่อไปค่ะรูปต่อไปเลขอะไรคะเนี่ย เลขเก้าใช่ไหมคะเลขวันเลขเก้าเลยนะ จะได้เขียนเก่งๆเลขรอ เอนะคะรอลิงสระเอรอเอ ขอเลขลูกรอเอขอเลข กอเอา เกา กอเอาเกาเกาไม้เลยเกาไม่โทเก้านะคะ กอเอาเกาเกาไม่โทเก้า ต่อค่ะอันนี้อะไรคะตรงนี้บริเวณที่เขาชี้เป็นบ้านแหละแต่บริเวณที่เขาชี้คืออะไรส่วนประกอบของบ้านเสานั่นเองเสานะคะก็เขียนง่ายๆสอเอา สอเอา เสานะคะสอเอา เสา ถ้าจะเขียนคำว่าบ้านด้วยก็ได้อะคุณลองเขียนคำว่าบ้านจะได้เขียนเก่งๆบอ อานอบานบานไม่โท จะได้เขียนคำว่าบ้านเป็นนะเสาบ้านนะคะ เสาตัวที่เป็นเสาบ้านจะเป็นเสาเอาเสานะคะแต่ก็เกิดวันเสาร์จะมีรอเรือกาลันต่อด้วยนะลูก สุดท้ายเปาวุ่นจิ้นก็จริงแต่เปาวุ่นจิ้นนี่เขาชี้ไปบริเวณไหนของท่านเปา เครานั่นเองนะคะเคราเอาเขียนนี้ลูก คอควาย กระดกลิ้นก็ต้องมีรอเรือลูก คอรอเอา เคราคอรอเอาเคราเคราก็คือเหมือนมีขนมีผมอยู่ตรงคางนะคะ ผู้ชายก็จะมีกันนะคะ เครา สรุปแล้วก็มีคำว่าหัวเข่า เท้า เลขเก้า เสาบ้าน และคำว่าเคราค่ะ มาต่อค่ะ ข้อหกอีกข้อห้าจะมากนักเรียนก็ไปคัดลายมือเองนะคะคัดลายสวยๆมีคำว่า น้ำเน่า น้ำเน่า กำเดา ทางเข้า มันเผา น้ำเน่า กำเดา ทางเข้า มันเผา ไปคัดเองนะคะ คัดไปแล้วก็ลองสะกดคำไปด้วยนะคะ จะได้เก่งๆ ข้อหกก็อยากให้นักเรียนลองสรุปเองนะคะ ลองสรุปซิสระเอา มันเป็นสระเสียงอะไร สั้นหรือยาว ประกอบด้วยรูปอะไร เขียนไว้ข้างตรงไหนของพยัญชนะนะคะ มีสระเอใช่ไหมกับสระอา สระเอเขียนไว้ตรงไหน สระเอาเขียนไว้ตรงไหน ลองเขียนเองดูนะคะ สุดท้ายงานที่ทำเป็นประจำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รวบมาทำทีเดียวเลย เพราะคำมันง่ายก็คือการคัดลายมือค่ะ นักเรียนก็นำคำที่นักเรียน ฝึกอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาคัดนะคะ คัดบ่อยๆ เวลาคัดไปอย่างที่ครูบอกไปค่ะ คัดแล้วก็อ่านด้วย อ่านคำมาแล้วก็มานั่งคัด อ่านก่อนแล้วก็มาคัดนะคะ เราก็จะได้จำคำ จำคำที่เราอ่านมาเป็นการเขียนได้ด้วย เราก็จะได้ ความสามารถทักษะทั้งการอ่านการเขียนควบคู่กันไป นักเรียนก็จะอ่านก็คล่องเขียนก็คล่องนะคะสำหรับสระอาวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ